ครับผมไฮโลเจ้ามือขั้นเทพนะครับ วันนี้แนะนำนะครับ เช็ดโซดานะครับ ลูกโซดานะครับ แต่สั่งขึ้นได้เป็นตองห้าตองสี่ตองสามตองสองตองเอี่ยวนะครับ ได้หมดอยู่ที่วิธีการเราเช็ดหรืออยากท่านอยากได้สายกลางนะครับ หกสามสาม สี่ห้าสองอย่างนี้ได้หมดนะครับอ่า วัดดวง ยังไงนะครับ นี่ก็คือวัดดวงนะครับ ลูกคือตรวจผ่านหมดจาน พวกฝาพวกอะไรเนี่ยผ่านหมดนะครับ ไม่มีไม่มีนะครับนี่ ตรวจผ่านหมดเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นเม็ดงานเม็ดเม็ดเหล็กแม่เหล็กมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าปล่อยจะวิ่งเลยอย่างเงี้ยอ่าวิ่งเลยอย่างงี้ก็คือลูกลูกเม็ดงานนะครับ พวกนี้ แต่ตัวนี้เป็นเช็ดโซดานะครับ เทคนิคนะครับ ใช้เทคนิคนะครับอ่าสมมติผมเช็ดห้าไว้นะครับเนี่ยผมเช็ดห้าไว้นะครับจะเขย่าให้ดูนะครับอ่าเขย่า ก็ วัดดวงไปก่อนอย่างนี้ สมมติอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาห้านะครับ เพราะว่าเราเช็ดไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็จะมาเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะห้ามาเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้หมดนะครับ เช็ดหกเช็ด สองอยากไปให้มันตั้งต่ำก็เช็ดสองสามเอี่ยวนี้สังนี้อย่างนี้นะครับ ก็เช็ดไว้นะครับ หงายไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ครอบแล้วก็จ่ายตังจ่ายอะไรไปผ่านไปสักนาทีสองนาทีนะครับ มาเขย่าก็จะได้งานในพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องทำให้เป็นหน้าอื่นก่อนนะครับ พอเขย่ากลับมาตัวนี้ก็จะกลับมานะครับ ทำเปิดต่อเปิดได้นะครับ หรืออยากจะทำเป็นไฮโล ไฮโลเวียงเวียงนี้สูตรท่านอยากเวียงไหนนะครับเวียงห้าเอียวอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับเนี่ยเนี่ย มันจะลงเหลี่ยมล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะไปแล้วมันจะขึ้นตัวนี้บ่อยนะครับ เนี่ยทำห้าเอียวไว้อย่างนี้ อย่างนี้ครับทำทุกตัวเลยก็ได้เนี่ย มันจะมาห้าเอี่ยวบ่อยนะครับเนี่ย หรือท่านอยากเช็ดไหนก็ได้ อยากเช็ดสีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็ตั้งสีแบบนี้ นี่ก็จะได้เลยนะครับสนใจทักมานะครับ ทักมาตอนนี้กำลัง กำลังฮิตนะครับ ตัวนี้ เช็ดโซดานะครับส่องไฟผ่านนะครับ ภาคเหนือนะครับ แถวลำปางแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับ หรือลงมาแถวเพชรบูรณ์ลงไปภาคใต้นะครับ แถวสุราษฎร์นะครับ เล่นห้าหุนกันเยอะนะครับ เอาตัวนี้ไปเล่นดูนะครับ เช็ดโซดานะครับ สั่งได้นะครับ อยากให้ขึ้นตัวไหนขึ้นได้ส่องไฟส่องอะไรตรวจผ่านหมดนะครับ เนี่ย งานร้อยนะครับ ไม่มีหน้าแตกนะครับ ครับผมทักมาครับ